วันนี้เราจะนำเสนออาหารอร่อยนะคะ อาหารอีสาน อันนี้เป็นแกงหน่อไม้นะคะ ใส่ตัวหม่อนไหม อร่อยมาก แล้วก็เข้มข้น น้ำยานางเข้มข้นมาก
ซุปบักแตง
อันนี้ซุปหมักแตง ก็จะใส่ปลาทู ซุปหมักแตง แล้วอันนี้อะไรคะ หมกปลาดุก
หมกหม้อปลาดุก นัวๆ เลย
หมกอะไรนะ
หมกหม้อ
หมกหม้อปลาดุก โอ้โห อาหารอีสานเนอะ แซ่บ พี่เขาขายอยู่ที่หน้าเซเว่นราชวัตรนะ ตลาดราชวัตรใช่ไหม อันนี้ซื้อกับพี่เขามาหมดเลยเหรอ แม่ค้าก็จะเป็นร้านบ่ายๆ ก็จะขายส้มตำ แม่ค้าอินดี้นะ
ไม่ขาย ขายเป็นแล้วแต่อารมณ์
แล้วแต่อารมณ์
วันนี้ขายแค่นี้แล้วกลับบ้านนอน
เออ บางทีก็ไม่ขายนะ ส้มตำอินดี้มาก ดูแต่ฝีมือไม่อินดี้เลยนะ ดูดิ
เมื่อวานขายส้มตำ
เมื่อวานขายส้มตำ
วันนี้ชั่วโมงเดียวก็จะหมดแล้ว
วันนี้ส้มตำขายไหม
ไม่ขาย
ไม่ขาย
ขายก็เนี่ยกำบอกมัน
ขายสามอย่างแล้วก็ <laughs> โอเค enjoy อร่อยมาก